สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หากใครยังไม่มีเมนูอาหารในดวงใจและยังคิดไม่ออกว่าวันนี้จะกินอะไรดีผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับรังสิตเจ้าเก่าซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับเขามีบริการทั้งหมูทั้งเนื้อมาเอาใจคนที่ชอบกินหมูและเนื้อกันไปเลยนะครับซึ่งไม่ใช่แค่นั้นครับเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องในลูกชิ้นเนื้อเปื่อยหรือว่าจะเป็นกากหมูทอดนะครับน่ากินน่าทานทั้งนั้นครับมาและที่เด็ดแล้วก็ขาดไม่ได้นั่นคือน้ำซุปของร้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำตกหรือว่าน้ำใสบอกเลยนะครับเคียงคู่สูสีดูดีกันมากครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจิ๋วจ้า เปิดมาประมาณ สิบ กว่าปีค่ะ เมนูของร้านก็มีหมูน้ำตก มีเนื้อน้ำตก มีเกาเหลาจ้ะ มีลวกจิ้มจ้ะ อยู่เมืองเอก ตรงตรงข้ามหมู่บ้านปีชาค่ะ หยุดทุกวันจันทร์จ้ะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นจ้ะ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาทานได้จ้ะ ร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ
ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่งอร่อยจนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแปะสติ๊กเกอร์การันตีความอร่อยกันไปเลยครับขอขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการอร่อยสุดซอยและสามารถติดตามไปชิมกันได้เลยตาม location นี้ได้เลยนะจ๊ะมากลัวจะไม่ได้อร่อยแบบสุดๆต้องรีบมาบอกไว้ก่อนแล้วก็อย่าลืมครับติดตามกันได้ที่เพจกับข้าววันนี้ลาไปแล้วครับ ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง